อ่ะได้เวลาสำหรับด้อมพ่อพลายแล้วนะครับแฟนคลับของพลายศักดิ์สุรินทร์นะเรามาอัปเดตอาการกันหลังจากที่เขากลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยนะครับล่าสุดเขามีความคุ้นเคยกับควาญช้างไทยมากขึ้นเห็นได้เลยจากการที่วันนี้ควาญอาบน้ำให้แล้วพลายศักดิ์สุรินทร์เขายกขาหลังยื่นให้ควาญเนี่ยช่วยขัดเท้าให้ด้วยเขาบอกว่าอันนี้แสดงให้เห็นว่ามีความไว้วางใจกันระหว่างช้างกับควาญครับ วันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะครับที่พลายศักดิ์สุรินทร์เข้ามากักกันโรคที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง ควานก็เนี่ยพามาอาบน้ำที่คอกยืนก็มีการขัดงาขัดเล็บขัดหางแล้วพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขายกขาหลังให้ควานขัดเท้าให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจกันมากระหว่างช้างกับควานก็ใช้เวลาขัดสีฉวีวรรณกันอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับระหว่างอาบน้ำนี่โอ้โหชิลมากนะ
กินไปด้วยอาบน้ำไปด้วยสบายเพลิดเพลินเหลือเกิน
คือ ใช่ มีคนอาบน้ำขัดให้แล้วตัวเองก็กินไปด้วยนี่กินหญ้าบาน่าฮะแล้วอันนี้คืออาหารหลักเนาะมีอาหารเสริมอีกนะคือมะขามเปียกเขาบอกว่าใช้ป้อนยาให้กับช้างป่วยแล้วก็เป็นการช่วยระบบขับถ่ายด้วยนอกจากนี้ควานก็ยังให้กล้วยอ้อยแล้วก็ข้าวโพดเป็นของหวาน
อื ม
ทีนี้ภาพรวมนะครับพลายศักดิ์สุรินทร์อารมณ์ดีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีความคุ้นเคยกับควานช้างไทยมากขึ้นโดยควานช้างและเจ้าหน้าที่เขาจะคอยเก็บสิ่งปฏิกูลจากตัวช้างตลอดเวลารวมถึงทำความสะอาดคอกแล้วก็มีการฆ่าเชื้อทุกวันนะครับ ทีนี้หลายคนเป็นห่วงเรื่องโอกาสการตกมันของพลายศักดิ์สุรินทร์ทีมสัตวแพทย์ก็ย้ำครับว่าเป็นอาการปกติของช้างหนุ่มที่มีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายและฮอร์โมนเมื่อช้างได้รับอาหารและพักผ่อนเพียงพอจึงมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเกิดตกมันในช่วงปลายฤดูฝนเข้าสู่ต้นฤดูหนาว พลายศักดิ์สุรินทร์ยังมีอาการปกติครับแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เฝ้าระวังสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ขณะที่เพจ Facebook ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เผยแพร่ภาพควานช้างชาวศรีลังการับมอบสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องจากควานท่านนี้ช่วยปฏิบัติหน้าที่ดูแลช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ระหว่างเดินทางกลับจากศรีลังกามาทำการรักษาอาการป่วยที่สถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางซึ่งควานช้างมีกำหนดเดินทางกลับประเทศศรีลังกาในวันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ